อิสราเอลโจมตีทางอากาศถล่มซีเรีย สังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านเป็นคนที่สามแล้วในเดือนนี้ สำนักข่าวทัสนิมของอิหร่านรายงานว่า เซเอดราซี มุซาวี เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน หรือ ไอ อาร์ จี ซี เสียชีวิตจากการที่อิสราเอลโจมตีทางอากาศ นอกกรุงดามัสกัส เมืองหลวงของซีเรียเมื่อวานนี้ นับเป็นเจ้าหน้าที่ของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน ที่เสียชีวิตเป็นคนที่สามแล้วในเดือนนี้ จากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในซีเรีย โดยมุซาวีเป็นที่ปรึกษาทางการทหารของ ไอ อาร์ จี ซี เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ไอ อาร์ จี ซี ที่ประจำในซีเรีย มีหน้าที่คอยประสานความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับซีเรีย เขาเคยเป็นผู้ช่วยของคัสเซมโซเลเมนี ผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน ที่ถูกสังหารโดยสหรัฐในปี สองพันยี่สิบ ทั้งนี้อิสราเอลโจมตีทางอากาศซีเรียมานานหลายปีแล้ว โดยมีเป้าหมายคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับอิหร่าน และอิสราเอลได้โจมตีในซีเรียหนักขึ้นอีก หลังจากเปิดศึกกับฮามาสเมื่อ เจ็ด ตุลาคมเป็นต้นมา ส่วนอิหร่านส่งกองกำลังไปประจำในซีเรียมานานหลายปีแล้ว ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เกิดสงครามกลางเมืองซีเรีย ซึ่งตอนนี้กินระยะเวลามานานกว่า สิบ ปี เพื่อให้การหนุนหลังประธานาธิบดีบาชาอัลอัสซาดของซีเรีย สู้รบกับกลุ่มกบฏ ด้าน ไอ อาร์ จี ซี ประกาศว่า อิสราเอลต้องชดใช้ที่ก่ออาชญากรรมนี้